พระเอกเรามานั่งทำอะไรคนเดียวตรงนี้เนาะนะครับ อุ้ย อ่า
แล้วก็วันนี้นะครับก็สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับนะฮะที่อยู่ทางบ้าน
สวัสดีทุกท่านนะครับ
เออยุ
ตอนนี้นะครับผมก็เป็นภาพ
เปิดคาราโอเกะให้หน่อย
การกินอาหารเนาะอาหารเต็มโต๊ะเลย
พิเศษให้กับคุณนิสา
รับประทานอาหารนะครับผม
สามลิขสิทธิ์ครับ เป็นเพลงพื้นบ้านนะครับ
ขอให้พี่เป็ดยกหมามันลุย
ไฟไฟจากนั่นไงจากจากจากโทรศัพท์พี่
มา
เอาจากรถพี่ไหมเอา
แล้วเรื่องให้เรากินได้อันนี้นะ
ไปโทรศัพท์พี่แช่อยู่
หลังจากผมเกริ่นเพลงหนึ่งแล้วก็ให้ผู้ใหญ่มาพูดอะไรสักหน่อยเนาะ
แม่ว่าหอยมันจะหัวมัน
แล้วก็มีจับฉลากรอบแรกบอก
เราจะกินยังไงอ่ะ
อร่อยไหมพี่
รอบแรกจับหนึ่ง
มากจริงเหรอจริงหวานมั้หวาน หอยหนูนาหวานหวาน
สั้นไหมวะ
ไอ้ไอ้ขอไม้จิ้มฟัน
หิวยังไม่กินข้าวเที่ยง ขอซอยก่อนนะ
สวยเลยจ้า
ไม่กินข้าวเที่ยง
ซอยเลยใช่ไหม
เอาเบียร์เอาไว้
พี่
ไม่เก็บนี่ก่อนเสร็จยังอัดคลิปเสร็จยัง
ยัง
เก็บก่อน
มาเดี๋ยวผมเก็บให้
คุณเอาน้ำพิเศษไหม
ชอบกินน้ำผลไม้
เนี่ย
โคราชก็มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายหม่องหลายแจ๋ด้วยกันนะครับ เขาใหญ่แล้วก็อยู่ปากช่องจะนำน้องแล้วไปส่องดูสัตว์ ไปเที่ยวน้ำตกเหวสุวัต ธรรมชาติเย็นตาเย็นใจ อยากให้ฉันน่าชวนอยากลายว่าทางก็ไม่ไกลนาไปจริง
นะครับมาร่วม นะครับในงานเลี้ยงย้อนหลังนะครับเนาะ เลี้ยงย้อนหลังปีใหม่นะครับแล้วก็ต้อนรับนะครับ ทางพี่มุสาพร้อม
อันนี้ปลาลัน
พร้อมครอบครัวนะครับ ได้ลงพื้นที่นะครับ เยี่ยมบ้านนัดนะครับ หรือว่าบ้านไร่ภูหลวง
เดี๋ยว
<laughs> นะครับ
พ่อพรุ่งนี้ไปบ้านไร่ภูหลวง
ครับครับยินดีครับ ก็ รู้สึก อบอุ่นนะครับ ก็ YouTube ของเรานะครับ ก็รักใคร่กลมเกลียวเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอฝากนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับกดติดตามนะครับ
ครับ
สามสลึงนะครับเพิ่งปล่อยไปนะครับเพลงนะครับ
พอโปรโมทเพลงให้ด้วย
ครับโปรโมทเพลงของบาเบียนะ
ขอบคุณครับ
ครับแล้วก็ทีมสามสลึงนะครับ สถานที่ถ่ายทำก็บ้านไร่ภูหลวงนะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ
ฮะ มือผมเปื้อน
พบปะ นะครับสังสรรค์กันไปเรื่อยๆนะครับ ตาม สบายนะครับ ก็ยินดีนะครับต้อนรับสู่กกอกนะครับที่นิสานะครับ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมก็ ขอพบปะนะครับกับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ๆทุกท่านเพียงแค่นี้นะครับก็ขอ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณพ่อผู้ใหญ่นะครับตบมือหน่อยเลยทุกคนโอ้นะฮะน่ารักมากนะครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่นะครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เอาอะไรพ่อเขาฉีดจับสลากเลยบอกเลขไหน ตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณนิสาคุยอะไรไหม
เออ
เออคุณนิสาคุยพูดหน่อยก็ดี
พ่อโทษนะครับ
เดี๋ยวเขาเขาจับแล้วปุ๊บเนี่ยเขาฉีดร้องเพลงเลยเขาฉีดปิดไล่ต้นเขาฉีดไล่ไม่เพราะว่าตอนนี้
นะครับ
อ๋อ
เขาเปิดไล่ได้ อ่า
อ๋อ
มันเป็นสเต็ปไหมเอ่ย
เอา
มันเป็น step
อุ้ย เราเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุด มีสองไมค์
อ้าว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 
เอาไม้เดียวเลยเอา อ่ะเดี๋ยว
คุยกับ เอฟ ซี หน่อย
วันนี้พี่ นิสานะครับ เดินทางมากี่โมงครับ เมื่อเช้าอาบน้ำหรือเปล่าครับ
เออเมื่อเช้าตื่นตีสี่
โอเค
ตื่นเต้นเพราะไม่รู้จะมาแพ็คกระเป๋าเรียบร้อยตีห้ากลับไปนอนต่อ
ครับ โอ้ อ่ะ
ตื่นมาอีกทีแปดโมงเช้า
ตื่นตีสี่ เตรียมกระเป๋าตีห้า และไปนอนต่อ
จ้ะ
โอเคครับ
โอเค ตื่นแปดโมงเช้าอาบน้ำแต่งตัวแม่บ้านมาไดผมให้ แต่งตัวให้สวย
โอ้โห
อืม
<laughs> มากกอกต้องสวย
อื ม
เพราะว่ากล้องเต็มไปหมดเลย
ครับ
ตอนแรกเขินมากเลยนะ
อืม
แต่พอตอนนี้ไม่เขินแล้ว
โอ้ ต้องต้องใส่กระโปรงมาด้วยมันนี่สเกิร์ตมาบอก
พี่นิสาถ้าจริงแน่จริงใส่ทูพีซมา
หืม
<laughs> จริงนะมันจะดีนะอืม
มันหนาวนะ
อ๋อมันหนาวนะโอเค
เออ กกอกหนาวมาก
อ่ะอ่ะพี่นิสามีอะไรอวยพรพี่น้องยูทูบเบอร์หน่อย
เนาะ หนาวหนาว นะ เอ่อขอบอกว่าขอบคุณมากๆสำหรับการต้อนรับของพี่ๆของพ่อผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่ที่มาเป็นเกียรติให้แล้วก็
ครับ
อยากจะบอกว่าอยากเรียนเชิญทุกคนไปเที่ยวที่บ้านถ้ามีโอกาสนะคะนิสายินดีต้อนรับทุกๆคนที่บ้านค่ะที่โคราชนะคะ หรือบุรีรัมย์ก็ได้ทั้งสองแห่ง ไม่แน่เราอาจจะจัดทริปทำบุญร่วมกัน แล้วก็ได้ไปเที่ยวกันที่นั่น เดี๋ยวจะคุยกับพ่อแม่ผู้ใหญ่จะ plan กัน เราอาจจะมีทริปทำบุญ แล้วก็ได้ไปเที่ยวกันเนาะพ่อเนาะ จ้ะ ก็ถือว่าเป็นมิตรภาพของ FC สามสลึง มาเจอพี่ๆกลุ่มสามสลึง ซึ่งทุกคนเราเป็นเหมือน family เป็นครอบครัว และก็อยากให้ทุกคนรักกันและก็ทำทุกอย่างไปด้วยกันด้วยความรักด้วยนะคะ มีอะไรเราก็คุยกัน มีอะไรเราก็หันหน้าคุยกันหลังไมค์ก่อนที่จะออกหน้าไมค์เพราะว่า FC ทุกคนที่เขาดู YouTube เขาต้องการความสุขจากพวกเราจ้ะทุกคนที่เขาเข้ามาเพราะเขาอยาก relax อยาก enjoy อยากหาความสนุกจากพวกเราฉะนั้นเราควรที่จะส่งกลับตรงนี้ให้กับ FC ที่เขารอที่จะชมจากเรานะคะ เราหวังว่าจะได้ดูสิ่งดีๆ จากพี่ๆทุกคน
ขอต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวสามสลึง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ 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 ขอบคุณทุกๆคนค่ะ
อ่ะให้ป๋าลันพูดหน่อย
อาปาลานคุณเรา
อ่าป๋าป๋า
Thank you
โอเค
อ่าขอบคุณครับทุกคนมากินด้วย
ครับ
สนุกมากเลย อาหารอร่อยมากที่สุด เยอะๆมากด้วย อาหารเยอะ
โอเค
เป็ดอร่อยไหม
ๆโอ้เป็ดย่างตรงนี้อร่อยมากที่สุดที่เมืองไทย จริง
ขอบคุณครับอ่าเรียกพี่เพชรหน่อยสิ
ๆ จริง
อ่ะ
เป็ดไม่อร่อยแต่แซ่บ
เชฟ ไปไหนเชฟไปไหน
พี่เพชรไปไหน
เชฟทำอาหาร
ๆ Congratulations to the chef.
They want to listen English.
Oh, <laughs> I have to speak English, huh? Thank you, everybody, for coming here tonight. Is a great dinner and so nice to meet everybody, all my wife's friends who she tell me about.
Yes.
So nice to meet everybody in person and in, uh, enjoy drinking and eating together like family.
It is Thailand.
อ่ะพี่นกแปร
นกแปรนก
เข้าใจไหม
เข้าใจปะ
รู้เรียนไหม
ไม่รู้เรื่อง
เออไม่รู้
เบานกจะเป็นล่ามแล้ววันนี้
มืดตึ๊บ
พี่พี่พี่ว่านก
ไหนๆก็ไหนๆแล้วมากันสามคน
นี่นี่เจเจมาปะ
นี่คนเจเจ
เจเจอ่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กันนะครับ
ยังไงก็ขอสวัสดี
เดี๋ยว เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
พี่
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กระดิ่งแจ้งเตือน Subscribe ด้วยนะครับ